สยามแต่วันนี้ผมจะมาทำแกงหอยนะครับ
โอเค ใส่อะไรมั่งเอาใส่เลย
ใส่นี้ก่อนนะครับ
มืด ผัดรวมกันไปเลยนั้นไว้ก่อน ผัดให้หอม เครื่องครับผม มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นครับผม ตำครับ นี่ฮะเชฟครับผมฝีมือเชฟครับผม เอาให้แซ่บๆเด้อเชฟ
อะไร ใส่
หอมเนี่ย
พร้อมนะครับ
ใส่อะไรต่อ
ใส่กะทิ
กะทิ
จับไป
จะใส่หมดเลยนะครับ
เทเลยนะเทเลย
บีบไปเลย
เลย
มีความแรงมาก แรงมาก น้ำปลาชูรส
ปรุงเครื่องเลยน้ำปลา
ครับ
นี่หนึ่งถ้วยหนึ่งเทไปวัดมาถ้วยหนึ่ง
น้ำตาล
แล้วก็
โอเค แล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาลทราย3 ช้อน
ใส่ครับ
โอ้ช้อนนั้นช้อนเดียวพอละ1 ช้อนโต๊ะ
โต๊ะ
รสดี1 ช้อนโต๊ะ
ดี สี่ช้อน
คนๆเลยครับ อันนี้ผู้ช่วยเชฟอะดูนาเลยผู้ช่วยเชฟว้ายฟันรอด้วยตายตายตาย จะกินได้ไหมเนี่ย
ต่อไป จะทำอะไรอะ
เคี่ยวมันเดือดก่อนหรอ
จะ เขียว แรกฝา
มันโมโหยัง
เอาแล้ว
เดี๋ยวแบบนึงให้มันเดือด
ใส่หอยลงไป นี่นะคะหอยของเราเป็นหอยแบบนี้ค่ะ
เราตัดเสร็จแล้วใช่ไหม
หอยทาน แต่เราโดนจะดูดตรงตูดอย่างนี้นะคะ
โอเคไปเทใส่โลดเดือดละ ค่อยๆหรอกค่อยๆมันจะกระเด็น
เดิน
อ้าวคนมันให้เข้ากัน
ผัดไปเลย
เลย
แกงกะทิหอยทานวันนี้ครับผม นัวนัวแซ่บแซ่บครับผม ปรุงก็มีน้ำตาลทรายน้ำปลารสดีครับผมถ้ามีน้ำตาลปี๊บยิงแจวครับผมเข้ากันเลยครับ
นี่
แต่ไม่มีเราใส่น้ำตาลทรายอย่างเดียวครับ
หวานเกิน
ปิดก่อนลูกเอาฟ้าปิดเลย
ปิดก่อนนะคะแล้วเราคนต่อนะคะ
นี่ครับปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งครับผมเดือดปุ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 ดเลยครับผม อันนี้เครื่องแกงตำเองครับสีมันจะไม่ค่อยแดงครับผม ถ้าเราซื้อเข้ามาจะแดงสวย ทำเองก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ ขมิ้นนิดนึงครับผม
ถ้าซื้อเขานะคะ
แล้วก็ผัดใส่น้ำมันนิดๆใส่กะทิครับแล้วก็ปรุงเครื่องเลยรสดีน้ำปลา น้ำตาลสายแล้วก็ใส่หอยเลยครับผมแค่นั้นนะปล่อยให้สุกแล้วก็
นี่ครับเค้กวันนี้ครับ
เมนูไข่เจียวกันเลยนะคะ
ใส่ใบโหระพายกได้ครับผมเดี๋ยวเราเคี่ยวมันสักพักเดี๋ยวเคี่ยวสักพักหนึ่งก่อน
ลองไปอีกแล้วเนี่ย มันไม่
โซ่มันมาโซ่
เร็วน้องน้ำมาเนี่ย
กูมาลูกไปจับน้ำไหม โซ่ ไอ้โซ่คือหมาพี่
ไอ้น้ำคือหมา
ก็ใส่ใบโหระพาครับผม นั่นเสร็จสิ้นแล้วครับ
คน ร้องไห้
โอ้เสร็จเรียบร้อยครับจะเป็นแบบนี้ฮะหน้าตาของ
โอ้
แกงหอยทานครับ
น้องเขาจะไปแล้ว พอไหม1 2 3 4แล้วจะไม่ไป เล่นพี่ก่อนมาพี่ก่อนเล่นนะจับมันเล่นก่อน
ปล่อยมันไปเลย
ไป ลงไปลง อ๋อมันไม่ไปมันจะอยู่ตรงนี้